ทาดา เป็น True Wireless ที่ผมว่ามันคุ้มที่สุดในตอนนี้นะ มันแค่นี้เองอะนะ แล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงหรือว่าอะไรผมว่ามันสะดวกอะ สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำหูฟัง True Wireless ตัวหนึ่งนะที่ชื่อว่า QCY T5 หรือว่า T5 นะครับ เป็น True Wireless ที่ผมว่ามันคุ้มที่สุดในตอนนี้นะ ราคาอยู่ที่ 500-600 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับการเชื่อมต่อเนี่ยเป็น Bluetooth 5.0 นะครับ การสนทนาระหว่างคู่สายแบบ HD นะครับ มีระบบช่วยลดการกระตุกระหว่างภาพและเสียงในขณะเล่นเกม หรือว่า Gaming Mode นะครับ มีเทคโนโลยีไมโครโฟนแบบตัดเสียงรอบข้างนะครับ ดีไซน์ชาร์จเคสของเขาเนี่ยมีขนาดเล็กพกพาสะดวกนะครับ ภายในบรรจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 380 แอมป์นะฮะ ฟังเพลงต่อเนื่องนะครับ ได้สูงสุด 5 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง มีระบบควบคุมมัลติมีเดียแบบสัมผัสนะฮะ แล้วก็มีมาตรฐานกันน้ำที่ IPX5 นะครับอ่ะด้านในกล่องนะฮะ ก็นี่ครับ QCY นะฮะ มีอะไรมาให้บ้างขอดูนิดนึงนะครับ มีนี่ฮะ จุกหูฟังไซส์ต่างๆนะก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สายชาร์จของเขาแท้นี่ฮะ เป็นแบบ Micro USB จริงด้วย เก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ มาประมาณนี้นะครับ จริงๆมันเล็กมากเลยนะ คือมันแบบมันพกพาง่ายดูดิ มันแค่นี้เองอ่ะ เป็นวัสดุ ABS สีดำด้านๆนะครับ มีโลโก้ QCY อยู่ด้านนี้นะครับ เปิดออกมาก็จะเจอแบบนี้ฮะ ลักษณะวางของเขาเนี่ยก็จะแปลกนิดนึงนะ คือหยิบขึ้นมาแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ เป็น in-ear ที่แบบว่าสบาย คือมันได้ feel แบบเป็น earbud เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับในการควบคุมเพลงผ่านเจ้าตัวหูฟังตรงนี้กันนะครับ คือเราสามารถสัมผัสนะฮะ2ครั้งนะครับ ก็คือเป็นการหยุดแล้วก็เล่นเพลงนะครับ สามารถทำได้ทั้งหูฟังด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับนี่แล้วก็เราสามารถกดข้ามเพลงได้นะครับ โดยการสัมผัสหูฟังด้านขวานะครับเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบในการดู YouTube แล้วก็ Netflix กันนะครับ ว่ามันจะ delay แค่ไหนนะครับ นะครับเดี๋ยวจะทดสอบโหมด gaming นะครับว่ามันจะ delay หรือเปล่า การเข้าโหมดนี้ก็คือสัมผัสด้านขวานะฮะ3ครั้งนะครับ ก็จะได้ยินเสียงนะครับ เข้าสู่โหมด gaming แล้วนะครับ ลองกันเลยนะฮะ นะครับก็หลังจากที่ได้ดูการทดสอบการใช้งานแบบคร่าวๆไปแล้วนะครับก็จะมาสรุปให้ฟังส่งท้ายนิดนึงนะฮะกับเจ้า QCY T5 นะครับพกพาสะดวกน้ำหนักเบาแล้วก็ที่สำคัญราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะครับผมซื้อมาใน JD Central เนี่ยราคาอยู่ที่500กว่าบาทเองนะครับแต่ว่าเทียบเท่าหูฟัง True Wireless ที่ราคาหลักพันได้เลยนะฟังก์ชันของเขาเนี่ยมาแบบครบๆเลยนะครับส่วนคุณภาพเสียงนะฮะก็อย่างที่ได้รับชมกันไปนะครับก็คือในย่านเสียงเบสเนี่ยก็พอมีมาให้ผมว่ามันไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยเกินไปนะครับประมาณนี้นะท่านที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะที่ JD Central นะครับสวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ